สวัสดีครับทุกท่าน เคยสงสัยกันไหมครับว่า Apple แบรนด์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ย เขาเปลี่ยนโลกอย่างที่หลายคนบอกจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่กระแสที่ถูกสร้างขึ้นมากันแน่ วันนี้เราจะมาแกะรอยนวัตกรรมของ Apple พร้อมหาคำตอบไปพร้อมกันครับ จุดเริ่มต้นและการปฏิวัติวงการ ย้อนกลับไปช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การมาของ Apple ทู และ Macintosh ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากครับ ตอนนั้นคอมพิวเตอร์ยังเป็นของใหม่และใช้งานยาก แต่ Apple พยายามทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น โดยเฉพาะ Macintosh ที่มาพร้อมกับเมาส์และหน้าจอแสดงผลแบบกราฟิก ทำให้คนทั่วไปที่ไม่มีความรู้เรื่องโค้ดก็สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างสินค้าใหม่ แต่มันคือการเปิดประตูให้คนนับล้านได้รู้จักกับโลกดิจิทัล นี่แหละครับที่หลายคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลก หลังจากนั้นในปี สองพันหนึ่ง iPod ก็ถือกำเนิดขึ้น ตอนนั้นการฟังเพลงยังเป็นเรื่องยุ่งยาก ต้องพกแผ่นซีดีหลายแผ่น แต่ iPod ทำให้การพกเพลงเป็นพันๆเพลงในเครื่องเดียวเป็นจริงขึ้นมาได้ แถมยังเชื่อมต่อกับ iTunes Store ทำให้การซื้อเพลงแบบถูกลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย iPod ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีการฟังเพลงของเราเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเพลงทั้งหมด บังคับให้อุตสาหกรรมเพลงปรับตัวตาม ไม่ให้จมหายไปกับยุคสมัย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า Apple สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้จริง แต่ถ้าพูดถึงนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกอย่างแท้จริง คงต้องยกให้ iPhone ที่เปิดตัวในปี สองพันเจ็ด ครับ ก่อนหน้านั้นมือถือก็มีอยู่แล้ว แต่ iPhone ไม่ใช่แค่มือถือ มันคือคอมพิวเตอร์พกพาที่อยู่ในมือเรา โดยหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่าย การมาของ App Store ที่ทำให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้งานได้ไม่รู้จบ ไม่ว่าจะเป็นแอปสำหรับทำงาน เรียน เล่นเกม หรือแม้จะแอปสำหรับการสื่อสารอย่างโซเชียลมีเดีย iPhone ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการสมาร์ทโฟน และกลายเป็นต้นแบบที่แบรนด์อื่น ๆ ต้องทำตาม มันไม่ได้เปลี่ยนแค่การสื่อสาร แต่เปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวัน การทำงานและการเข้าถึงข้อมูลของคนทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง สรุปแล้วเปลี่ยนโลกจริงหรือไม่ เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นได้ว่านวัตกรรมหลายอย่างของ Apple ไม่ได้เป็นแค่กระแสที่มาแล้วไป แต่เป็นการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้คอมพิวเตอร์เข้าถึงง่าย การปฏิวัติอุตสาหกรรมเพลง หรือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสมาร์ทโฟน แม้ว่า Apple อาจไม่ใช่เจ้าแรกที่คิดค้นทุกอย่าง แต่พวกเขามีความสามารถในการนำเทคโนโลยีที่มีอยู่มาพัฒนาต่อยอดทำให้ใช้งานง่าย และนำเสนอในแบบที่ผู้คนต้องการ จนเกิดเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อโลกของเรา นี่แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่า Apple เป็นแบรนด์ที่เปลี่ยนโลกได้จริง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Apple เปลี่ยนโลกจริงไหม หรือเป็นแค่การตลาดที่เก่งกาจ ลองคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ